สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับหนูพิษเนาะ มื้อนี้หนูพิษมีเมนู แกงเห็ดใส่ผักหวาน นี่ แซ่บๆ เลย นี่มันเป็นน้ำพริกจ้า น้ำพริกแซ่บๆ ของหนูพิษ ผักเฮาก็คือเก่าหั่นล่ะจ้ะ ผักกาดขาว บักแตงหน่วยหนึ่ง แซ่บๆ จ้า มื้อนี้ แกงเห็ดยั่วๆ นี่หอมๆ ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักแมงลักแซ่บๆ วันนี้ ดู มากินข้าวกับหนูพิษเด้อจ้า มื้อนี้หนูพิษแกงเห็ดสู่กิน แกงเห็ดสู่พี่สู่น้อง สู่เอื้อยสู่อ้ายกินจ้า บัดนี้ จัดเต็มด้วยจ้า จัดเต็มหอมๆ แกงเห็ด ตำน้ำพริกจ้า วันนี้ เมนูง่ายๆ หอมๆ แกงเห็ดใส่ผักหวานอ่อนๆ แซ่บๆ สดน้ำร้อนๆ จ้า มากินข้าวกับหนูพิษ ขอบคุณกดไลค์กดติดตาม เนี่ยจ้ะ แซ่บๆ เด้อจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับหนูพิษจ้า แซ่บๆ เมนูเฮาก็มีแต่ละมื้อเนาะ ขาดแจ่วบ่ได้ จ้ะ ก็จะเป็นแกงเห็ดใส่ผักหวานเนาะ แกงเห็ดหอม แซ่บๆ วันนี้ ขอบคุณกดไลค์กดติดตามเด้อจ้า พี่ๆ แม่ๆ ทุกคน ขอให้มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย ร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับหนูพิษเด้อ เข้ามากดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้น้องสาลาแหน่เด้อจ้า ว่างๆ น้องสาลาจะไปเยี่ยมไปยามเด้อ ขอบคุณกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ แต่ละมื้อแต่ละวันเฮาก็เฮ็ดด้วยความสุขจ้ะ ถ่ายคลิปลงไปก็มีความสุข ได้ทักทาย กินข้าวร่วมพาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ จ้า หนูพิศก็แต่งข้าวเรียบร้อยแล้ว มากินข้าวกับหนูพิศเด้อจ้า ขอบคุณกดไลค์กดติดตาม เจอกันคลิปใหม่นะจ้า หนูพิศกินข้าวแล้วจ้า สวัสดีจ้า